อ่ะ อันนี้เราถามทำไมต้อง Thynk Limitless ใช่ป่ะทำไมโลโก้ชื่อปากดีแล้วข้างล่าง tagline ว่า Thynk Limitless เพราะว่าก็เมื่อกี้ที่บอกคือก่อนจะมาเป็นคำพูดก่อนจะมาเป็นคำพูดที่ปากเรา มันเกิดขึ้นจากความคิดก่อน ทีนี้คนส่วนใหญ่อะรู้ป่ะว่า thoughts are things คนทั่วไป thoughts are things ว่าอะไร ความคิดคือแม่งจับเป็นสิ่งที่เขาจับต้องได้นะเว้ยคือมันมีผล คราวนี้แบบคนทั่วไปก็ชอบมันก็แค่ความคิดไหมความคิดอะก็คือคิดก็ทำไงได้คิดไม่ได้จัดการไม่ได้ มันก็แค่ความคิดนิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ใช่จ้ะอ่ะ ถ้าได้ยินคำพูดเคยได้ยินคำพูดเนี่ยดี เขาจะมีคำว่าอยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรให้ระวังวาจา นี่ก็บอกแล้วความสำคัญของความคิดใช่ป่ะ ของพระพุทธเจ้า อันนี้ก็เป็นคำพูดที่ไม่แน่ใจว่าของพระพุทธเจ้าหรือเปล่านะ แต่ว่าก็เป็น quote ที่ส่งต่อกันมาเป็นภาษาอังกฤษว่า what you think you become what you feel you attract what you imagine you create แปลว่าอะไร สิ่งที่คุณคิดคุณจะกลายเป็นสิ่งที่คุณคิดนั่นแหละ แล้วคุณรู้สึกยังไงคุณก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา คือคุณกลัวคุณก็ได้ความกลัวเพิ่ม แล้วก็สิ่งที่คุณ imagine คือสิ่งที่คุณแบบจินตนาการ คุณจะสร้างมันขึ้นมาได้ แล้วมามหัศจรรย์จริงๆ แล้วมาพวกเราเป็น creator นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจับในมือเราวันนี้มันเคยอยู่ในความคิดของใครบางคนมาก่อนมัน because if you cannot see it with your minds you cannot touch it with your hands ถ้าคุณไม่สามารถเห็นมันได้ด้วยความสมองเห็นได้ด้วยจิตใจของคุณเนี่ยความคิดคุณเนี่ยคุณจะไม่มีวันจับได้ด้วยมือเลย งั้น ความคิดโคตรสำคัญ คือความคิดคือแบบมันเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็คือความคิดแบบโคตรสำคัญอ่ะแล้วคนทั่วไปก็คิดอย่างที่เมื่อกี้บอกคือเราคิดว่าความคิดคือแค่ความคิดใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะจ๊ะความคิด มีผลกับสิ่งรอบข้าง คุณแค่ความคิดคุณคุณคิดดีคุณไม่ดี คุณสามารถทำให้เมื่อวานวันนั้นที่เราพูดเรื่องความพูดเรามีผลกับร่างกายเราใช่ป่ะมีผลกับน้ำใช่ป่ะ โทษทีนะจ๊ะมีผลกับสิ่งของด้วย อยากลองวะ อยากลองไหมมา เราลองถือนะเอาหมุนหมุนอย่างนี้ไว้อ่ะ
ให้มันนิ่ง
โอเคพอ ได้ประมาณนี้นะ โอเคเราคิดแค่คิดเฉยๆนะ
ต้องให้ระดับสายตาไหมคะ
ได้แล้วแต่เราบอกให้มันนิ่งคิดในใจให้มันนิ่ง เริ่มนิ่งแล้วนะคราวนี้คิดในใจคิดในใจนะ ให้แกว่งจากซ้ายไปขวาให้แกว่งจากซ้ายไปขวา แล้วเราเห็นภาพว่ามันแกว่งจากซ้ายไปขวาในใจเรา
เป็นไม่แกว่งจริงๆนะคะ
บอกให้มันแกว่งแรงๆ
เฮ้ยแล้วมันเป็นจริงๆค่ะ
เราขยับมือเปล่าวะ
ไม่นะคะ
อ่ะคราวนี้บอกให้มันหยุด ให้มันหยุดอยู่กับที่แล้วเราเห็นภาพมันหยุดอยู่กับที่
แล้วมันก็ค่อยๆหยุด
คราวนี้อีกรอบ
แกว่งใช่ไหมคะ
แม่คราวนี้บอกให้มันหมุนเป็นวงกลมแล้วเราเห็นมันหมุนเป็นวงกลมแบบเนี้ย
เฮ้ยมันหมุนจริง
เอาคิดใหม่คิดใหม่อย่าเพิ่งตกใจแล้วหยุด
ให้มีสมาธิ
เออใช่ ให้หมุนหมุนเป็นวงกลม เห็นภาพหมุนเป็นวงกลม อ่ะบอกให้มันหยุด เอาเป็นไง เป็นไงล่ะคุณเป็นไงล่ะคุณเก๋หรือเปล่า สมมติพี่หญิงสมมติพี่หญิงใช่ป่ะด้วยความที่พี่หญิงอะแบบพี่หญิงจะทำด้วยความที่ว่าฝึกสมาธิมานานเนาะ พี่ก็จะบอกว่าพี่จะคิดให้มันนิ่ง อันนี้มีแอร์อยู่ข้างหลัง คราวนี้พี่จะคิดให้มันหมุนจากซ้ายไปขวาแบบนี้เลยนะ